เรื่องลับวิญญาณหลอน
หลอน เหตุเกิดบนทางด่วน เรื่องนี้มันเกิดขึ้นค่อนข้างนานแล้ว ประมาณ10 กว่าปีได้ จำได้ว่าจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ เพื่อนสนิทในกลุ่มเพิ่งจะเสียไปได้ไม่นานนัก เรื่องมันมีอยู่ว่า เย็นวันนั้น ผมได้ไปหาแฟนที่บ้าน แล้วก็ได้อยู่ทานอาหารเย็นกับครอบครัวของเขา แล้วก็นั่งเล่นอยู่ประมาณ 3-4 ทุ่มก็ขับรถกลับบ้าน ในระหว่างที่กำลังขับอยู่นั้น ในช่วงก่อนที่จะขึ้นทางด่วนประชาชื่น ใจเองก็กำลังคิดถึงเพื่อนเราที่เพิ่งเสียไป แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพียงแต่ว่ามันมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาในหัว แล้วมันก็หายไป แล้วก็นั่งฟังเพลงอยู่ หลังจากนั้นก็ขึ้นทางด่วนมาได้สักระยะหนึ่งละ ตัวเองก็มีความรู้สึกว่า ขนที่หลังคอเนี่ยมันลุกขึ้นมาเฉยๆ พร้อมกับความรู้สึกที่บอกว่า เราน่ะไม่ได้อยู่คนเดียวในรถอีกต่อไป มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่าในขณะนั้นน่ะ ในรถไม่มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญขึ้นมานั่งเป็นเพื่อนที่เบาะหลัง ด้วยความกลัวในระบวกกับเคยได้ยินเขาเล่ากันว่า ถ้าหากว่าเราน่ะรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ยอย่าใช้กระจกมองหลังเด็ดขาด ผมก็เลยขับรถโดยที่ใช้กระจกมองข้างจนกระทั่งถึงที่บ้าน และพอถึงหน้าประตูบ้าน ก็รีบยกมือไหว้ศาลพระภูมิ และก็บอกท่านว่า อะไรก็ตามที่มากับรถนั้น เราน่ะไม่ได้ชวนมา และก็ขออย่าให้ตามเข้าไปในบ้านเลย แล้วก็รีบขึ้นรถขับเข้าบ้าน โดยพยายามที่จะไม่มองเบาะหลัง เป็นอะไรที่ถ้าเคยพบด้วยตัวเองแล้วเนี่ยจะรู้สึกผวามาก หลังจากที่เอารถเข้าจอดในโรงรถได้แล้ว ก็ปิดประตูรั้ว แต่มันมีความรู้สึกว่ามันมีเงาสีดำๆยืนอยู่ที่ประตูด้านนอก อ๋อ ลืมบอกไปว่าที่บ้านมันมีประตู2ชั้น ชั้นในแล้วก็ชั้นนอก ประมาณว่ายืนมองเข้ามาแต่ไม่สามารถเข้ามาได้ มันเป็นความกลัวถึงขั้นที่ว่า เมื่อขึ้นไปบนห้องนอนแล้ว เปิดมุ้งลวดเพื่อปิดหน้าต่าง ยังมองเห็นเงานั้นอยู่เลย ตอนนั้นน่ะก็เลยตัดสินใจลงไปใช้ห้องน้ำของคุณแม่ทำเอาคุณพ่อและคุณแม่แปลกใจมาก แต่แกนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ และผมเองก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ท่านฟัง จนถึงตอนเช้า คุณแม่เลยแนะนำว่าให้ผมน่ะ ไปทำบุญให้เขา เพราะว่าคิดว่าเขาน่ะคงจะมาขอส่วนบุญ เหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เจอเรื่องหรือเหตุการณ์แปลกๆแต่ถ้าเล่าให้แฟนฟังเนี่ย คงจะไม่เชื่อแน่ๆว่าวันหลังเนี่ยจะมาเล่าเหตุการณ์อื่นๆให้ฟังนะครับ เช่น เสียงของหล่นในห้อง ประตูปิดเองเปิดเอง และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมด กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ